จัดให้
เอ้า ถ่ายแล้ว
จัดไปครับ
แม่นหยังล่ะ แม่นหยังหั่น เขาเอิ้นอีหยัง
ต้มยำรวมมิตรตามฤดูกาล
เออ มิตรแนวใดล่ะนี่ มิตรสหายแนวใด
มิจฉาชีพ
อันใด โอ้ มิจฉาชีพ
ครับ
แล้วแต่สิเอาชีพอีหยังมาลงนี่
ดิ่ง มีแต่ดิ่งพสุธาทั้งนั้นเลยนี่
มีหยังนะครับอาจารย์ครับ
ฮะ มึงอยากได้หยัง มึงอยากได้หยัง
ตักมาครับ
อยากได้อึ่งบ่
แซ่บแท้
อึ่ง อึ่งเผาครับ อึ่งเผา
อึ่งบ่นี่
อึ่งเผาครับ
โอ้ นี่ของแท้
อึ่งเผาครับ
ไข่พร้อมเลยนี่
ไข่พร้อมเต็มท้องไอ้ละ โอ้โห
อึ่งหรืออึ่ง
อึ่ง
อึ่ง
เผา
นี่ของแท้มีไข่พร้อม
ใส่ใบบักขาม
เออ ใส่ใบบักขาม
โอ้ย ธรรมชาติ
ได้หยังอีก
กบไหมครับ กบ กบ
กบอ่ะ
กบ เออกบ
มี
เออ จัดให้กบ เออ กบ เออ
โอ้ย
ของแท้ กบ เออ กบ
เอาหัวจิงไคใส่อีหยัง
อยากได้อึ่งยาง
ไข่ใส่หน่อยนึง
เออ
ใส่หน่อยนึง เออ โอ้ มันเป็นสูตรของมัน
เดี๋ยว อึ่งยาง อึ่งยาง
ฮะ อึ่งยาง
เออ อึ่งอ่างนะเออ
นี่ดิ
โอ้ย จับมันขวมท้อง
เนี่ย
จับมันขวม
อึ่งยางก็มี
เออ
ฮะ
เขียดอีโม่
เขียดอีโม่ จัดไป จัดไป
เออ เขียดโม่ เขียดโม่ มี
โอ้ย สรรหามากินเนี่ยเนาะ
โอ้ย มาแซ่บแซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง
แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่เต็มคาราเบลเลย
เขาว่าต้มรวมมิตรใส่ใบบักขามใส่อีหลีบ่นี่
ใส่ใบบักขาม
ใส่บักขามครับ
มีบ่ใบบักขามนี่
มีใบบักขามแก่
ใบบักขามแก่
แม่น ใบบักขามอ่อนมันเกิดบ่ทัน
แก่มาแต่ไหน แก่มาแต่อุดร
แก่มาแต่อุดร โอเค นี่ครับ มาแซ่บๆ
ครับ
นำกันครับ
แซ่บๆ นำกันครับพี่น้องครับ
สุดยอด
สุดยอดครับ โอ้ย ซดน้ำ
คำใหญ่
ของแท้ ของแท้
ของแท้ ของแท้
ซดคำใหญ่ๆ
ซดคำใหญ่ๆ ของแท้ครับ
ต้มยำรวมมิตรตามฤดูกาล